กฟผ.โครงการนำร่องการพัฒนาสมาร์ทกริดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมสนับสนุนรถบรรทุกน้ำพร้อมคนขับให้กับหน่วยงานองค์การบริหารส่วนตำบลผาบ่องเพื่อแจกจ่ายน้ำให้กับราษฎรที่ประสบภัยแล้งในเขตพื้นที่ตำบลผาบ่อง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาโครงการนำร่องการพัฒนาสมาร์ทกริดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งนำโดย
เนี่ยครับ
นายอนุศักดิ์จันทครามหัวหน้าโครงการ
อยากทราบถึงว่าในช่วงหน้าร้อนเนี่ยปัญหาที่ว่าภัยแล้งเนี่ยทาง
และนายพงพันธ์ชัยพฤกษ์หัวหน้าแผนกโรงไฟฟ้าดีเซลแม่ฮ่องสอนพร้อมทีมงานโครงการได้นำเอารถบรรทุกน้ำพร้อมพนักงานขับรถเพื่อสนับสนุนน้ำสำหรับอุปโภคแจกจ่ายให้กับราษฎรในเขตบ้านแม่สะเกิดหมู่ที่สี่ตำบลผาบ่องเนื่องจากในพื้นที่ตำบลผาบ่อง ในช่วงที่ผ่านมาประสบกับปัญหาภัยแล้งอย่างหนักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ และรถบรรทุกน้ำของทางองค์การบริหารส่วนตำบลผาบ่องนั้นมีไม่เพียงพอสำหรับแจกจ่ายน้ำให้กับราษฎรในเขตตำบลผาบ่อง ทางกฟผ.จึงได้ให้การช่วยเหลือเพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับราษฎรในครั้งนี้การแจกจ่ายน้ำให้กับราษฎรในวันนี้มีนายอภิชาติปัญญามูลวงศานายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาบ่อง
ปีนี้
นายอมรศรีตระกูล
ภัยแล้ง
กำนันตำบลผาบ่อง
ค่อนข้างจะรุนแรงกว่าปีที่แล้ว
และนายบุญยรัตน์จันทรานบุตร
นะครับก็ทางอบต.ผาบ่องก็
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่บ้านแม่สะเกิด
ปัญหาเหล่านี้
เข้าช่วยอำนวยความสะดวกให้กับกฟผ.ในการขนส่งลำเลียงน้ำและจัดสรรน้ำให้แก่ราษฎรในเขตพื้นที่บ้านแม่สะเกิดซึ่งชาวบ้านที่ได้รับการช่วยเหลือนั้นต่างแสดงความดีอกดีใจและเกิดรอยยิ้มที่มีความสุขซึ่งกฟผ.ก็ดีใจที่ได้ให้การช่วยเหลือชาวบ้านในครั้งนี้
ก็
เอ่อทุกๆปีนะครับที่ที่ผ่านมาเนี่ยทางกฟผเองนะครับก็ได้เล็งเห็นว่าเอ่อในช่วงฤดูแล้งนะครับทางชาวบ้านผาบ่องนะครับขาดแคลนน้ำนะครับ ตัวทางโครงการเองนะครับก็ได้ นำรถมาช่วยเหลือสนับสนุนในทุกๆปีนะครับโดยเฉพาะในปีนี้ก็เช่นกันนะครับซึ่ง ทราบมาว่าภัยแล้งจะหนักกว่าทุกปีนะครับทางเราก็เริ่มนำน้ำมาบริการเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วนะครับแล้วก็รถของเราเนี่ยนะครับก็จะให้บริการน้ำตามที่ทางอบต.ได้ประสานงานมานะครับแล้วก็จากที่ชุมชนได้ประสานงานมานะครับก็จะอยู่ช่วยเหลือจนกระทั่ง ภัยแล้งบรรเทานะครับ
ครับคือทุกวันนี้อบต.ก็ จัด จัดจุดรับแจ้งว่า ประชาชนหมู่บ้านไหนที่มีความประสงค์ต้องการน้ำเราก็คล้ายๆว่าให้เขาไปแจ้งความประสงค์เราจะมี มีแบบฟอร์มให้ว่าต้องการน้ำทีนี้เราก็ต้องจัดอันดับ ว่า วันหนึ่งแล้วก็คันเดียวเนี่ยมันก็สามารถส่งได้แค่ไม่ไม่เกิน สิบหลังคา ทีนี้เราก็ต้อง ตระหนักว่าเอ๊ะเราจะหาแนวทางยังไงเพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องตำบลผาบ่องนะก็พอดีทางกฟผ.โดยสมาร์ทกิจเนี่ยเขา คล้ายๆได้ให้ความอนุเคราะห์ว่า เขามีรถน้ำอยู่คันหนึ่งที่จะช่วยบรรเทาในตำบลผาบ่องผมก็ถือโอกาสนี้ก็โอเคขอบคุณมากๆครับที่ได้ตระหนักถึงปัญหาภัยแล้งในตำบล ของเราเนี่ยซึ่งผมเองก็ต้องกราบขอบคุณทางกฟผ.โดยเฉพาะสมาร์ทกิจแม่ฮ่องสอน ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์มาโดยตลอดที่มาอยู่ที่ผมมาอยู่นี่ประมาณสองปีนะครับ ครับ